สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการพันหม้อแปลงเตาอบไมโครเวฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว มาเป็นเครื่องสปอตเวลดิ้งแบบนี้นะที่ลุงตุ้ยใช้งานอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่าเป็นอย่างไร แบบตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี ลุงตุ้ยก็ได้หม้อแปลง เตาอบไมโครเวฟตัวนี้แกะออกมามัน800 วัตต์นะครับ ตัวนี้800 วัตต์ มันก็จะมีชุดทองแดง2ชุด นะครับ คือชุดข้างล่างกับชุดข้างบน เพราะฉะนั้นเวลาเราสังเกตเราจะดูเปรียบเทียบดูนะครับว่าทองแดงส่วนบนน่ะเส้นมันจะเล็กนะครับ แต่ ทองแดงเส้นใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเส้นเล็กคือส่วนบนตรงนี้ออกนะครับ ส่วนทองแดงขดข้างล่างนี้เราเก็บไว้ใช้งานนะครับ นี่ตรงนี้นะ แล้วเราก็หาวิธีการทำเอาทองแดงชุดข้างบนออกนะครับ เวลาทำก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันโดนกันไม่ได้ อันนี้ลุงตุ้ยก็ย่อมาเป็นวิธีนี้เลยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนั้นมันนานมันใช้เวลานะครับ เนี่ยเวลาเราเอาออกเราก็ต้องระวังขดลวด ขดทองแดงที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หาแผ่นแข็งๆมาลองเวลาเราจะทำการตัด ช่วงบนออกแบบนี้นะครับ นี่เลยลุงตุ้ยก็ตัดมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำสายไฟขึ้นมาเป็นขั้วที่เราจะมารับกับสายไฟที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่ตรงนี้เราจะใช้งานก็จะมีสายไฟที่เราจะเอาไปเสียบ พาไฟเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีท่อหด ขนาด2เซนนะครับ ส่วนสายไฟ แบบนี้ลุงตุ้ย มี สายทองแดงที่ เล็กนะครับ ก็คือ16 สแควร์มิลนะครับ ถ้าเพื่อนจะทำก็ให้ใช้เส้นใหญ่เลยนะครับ ก็จะง่ายกว่า ตรงนี้ลุงตุ้ยมีสายเส้นเล็กก็จะใช้ตรงนี้แทนนะครับ เพราะว่ามันมีของอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากอะไร แต่เราจะทำความยาวของเขาเนี่ย เมตรครึ่งนะครับ เมตร50แต่ว่าเราจะต้องตัดครึ่งนะ เพราะว่าอันนี้มัน3เมตรใช่ไหมครับ เราก็แบ่งครึ่งเลย ตัดสายไฟออกเป็น2เส้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่เมื่อมันเท่ากันแล้ว ขาดเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องตัดอยู่ดีนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอาสายทองแดงออกมาทั้ง2เส้นเลยนะครับ เราก็ทำการ ปอกเปลือกที่หุ้มข้างนอกนี้ออกเลยนะครับ ด้วยการผ่าแบบนี้นะ เพื่อนๆก็มีวิธีแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำไป ลุงตุ้ยก็จะใช้วิธีเอามีดคัตเตอร์กรีด เปลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงทองแดงออกมา ค่อยๆทำนะครับทำจนหมดเส้นเลยนะครับ ก็กรีดไปแบบนี้นะเพื่อนก็ต้องระวังมือด้วยนะครับนี่เราก็ทำการ ปอกไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือการนำของ เก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ลุงตุ้ยก็มีไมโครเวฟเก่าๆมันพังไปแล้วนะลุงตุ้ยก็เห็น ส่วนของหม้อแปลงเนี่ยเอามาใช้งานได้และใช้ได้ดีด้วยนะครับ ถ้าตัวนี้จะให้ดีต้องใช้วัตต์สูงๆนะ ลุงตุ้ยมีตัวนี้ 1,600 วัตต์น่าจะแรงพอนะครับ นี่ถ้าเพื่อนสมัยนี้ ไมโครเวฟคงไม่ใช้วัตต์เยอะๆแล้วนะครับตัวนี้เก่ามากเลยนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็เห็น ข้อที่มันจะใช้งานได้ก็เลยเอามานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับตรงนี้เลยก็จะประมาณอย่างนี้นะอันนี้ปอกไปแล้ว1เส้นอันนี้ยาว 1.50 เมตรนะครับ1เส้น เดี๋ยวเราก็จะผ่าอีก1เส้นใช่ไหมครับตรงนี้เลย นะครับ ถ้าวัตต์สูงๆมันก็จะใช้งานได้ดีนะและที่สำคัญ ทองแดงที่เป็นตัวสื่อตรงเนี้ย มันถ้ามัน เป็นทองแดงล้วนๆหรือว่าส่วนผสมน้อยมันก็จะทำให้ ไฟที่วิ่งเข้าไปเนี่ยใช้งานได้แรงนะครับตรงนี้ โอเคลุงตุ้ยก็ทำประมาณอย่างนี้นะนี่เลย ก็กรีดไปเรื่อยๆลุงตุ้ยทำ2เครื่องทำใช้2เครื่องแล้วนะครับ มีเครื่องเล็กกับเครื่องใหญ่ ตรงนั้นก็ ทำด้วยวิธีการทำแบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้เห็น FC ถามมาลุงตุ้ยก็เลยจัดตรงนี้ให้ก่อนนะครับเพราะว่า หม้อแปลงตรงนี้ลุงตุ้ยก็มีอยู่ 2-3 อันที่เห็นนะครับก็เลยเอามาทำ วิธีทำแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้นะเพื่อนๆมันอาจมีหลากหลายวิธีแต่ว่าวิธีที่ลุงตุ้ยทำตรงนี้มันก็ใช้งานได้อยู่ปัจจุบันนี้เลยนะครับนี่เลยก็ทำการ ปอกแบบนี้ยาวๆเลยนะครับเพื่อที่เราจะดึงสายไฟออกทีเดียวแบบง่ายๆแบบนี้นะนี่ มันก็จะเป็นสายไฟ สายทองแดงใช่ไหมครับ แบบนี้2เส้น ต่อมาเราจะมัดรวมกันนะครับ ทำให้เขาเป็นเส้นเดียวนะเพื่อนๆตรงนี้ก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึงแล้วแต่วิธีการเลยนะครับว่าเพื่อนจะทำแบบไหน ทำให้มันเป็นเส้นเดียวเพื่อที่กระแสไฟวนมันจะได้สูงนะครับ นี่เราก็พันปลายตรงนี้ไว้ก่อนนี่คือวิธีการทำของลุงตุ้ยนะครับอาจจะไม่เหมือนของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ส่วน พี่ๆอาจารย์ที่เป็นช่าง ที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วถ้าเห็นลุงตุ้ยทำแบบนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับลุงตุ้ยก็ขอโทษด้วยแต่ว่ามันเป็นวิธีทำที่ลุงตุ้ยทำแบบ ง่ายๆแล้วก็ทำใช้งานได้นะครับลุงตุ้ยก็อาจจะทำ ไม่ตรงใจหรือว่าไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้วิธีการพันก็มีหลากหลายนะเพื่อนจะใช้แบบสว่านหมุนก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ครีม ล็อกแบบนี้แล้วก็บิดไป ตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนเราต้องบิดไปให้เขาเป็นเส้นเดียวกันเป็นเกลียวแบบนี้เลยนะเอาให้เล็กที่สุดเลยนะครับ บิดให้แน่นที่สุด ก็แล้วกันนะครับแล้วแต่เพื่อนจะทำออกมาก็บิดไปเลยนะครับนี่ยาวๆไปแบบนี้นะมันก็จะมีตรงบ้างคดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวเราค่อยแก้ไขแต่ถ้าเพื่อนไปซื้อเส้นที่มันใหญ่ๆเลยราคามันก็อาจจะสูงนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยจะใช้ของที่พอมีอยู่แล้วนะเพื่อนๆไม่ว่ากันนะครับ ลุงตุ้ยก็เอามาทำตรงนี้ ก็ใช้งานได้นะครับนี่เดี๋ยวดูผลงานตอนเสร็จก็แล้วกันนะครับนี่ก็ทำการพันไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นๆนะครับตรงนี้ เมื่อเราทำการพันให้แน่นและตรงแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็พันมาถึงตรงนี้แล้วต้องใช้ความอดทนนิดนึงเพราะว่า เราจะต้องทำให้เขาเป็นเกลียวแน่นเลยนะครับตรงนี้ เพื่อที่กระแสไฟมันจะได้วิ่งดีนะครับตรงนี้โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้นะอันนี้ก็เริ่มจะ บิดเป็นเกลียวคดแล้วนะครับนี่แต่ว่าเดี๋ยวมันมีวิธีแก้ไขนะเพื่อนๆไม่เป็นไร อันเนี้ยทองแดงเหล่านี้ เวลามันอยู่ข้างนอกมันก็น่ากลัวนะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเราหุ้ม ด้วยท่อหดแล้วมันก็ จะปลอดภัยนะครับตรงนี้โอเคเราก็ ดึงตรงนี้ให้สุดเลยแล้วก็ทำการพันไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ต้องอดทนนิดนึงต้องใจเย็นๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใช้พลังมากเลยนะเพื่อนๆโอเคอันนี้พูดถึงในกรณีที่เพื่อนหาสายทองแดงหรือสายไฟที่ไม่ได้ที่เส้นไม่ใหญ่นะอันนี้ลุงตุ้ย ที่บอกนะครับว่ามันเป็นสายไฟที่ มีอยู่แล้วลุงตุ้ยก็จะใช้งานตรงนี้นะครับแต่ถ้าซื้อใหม่เมตรหนึ่งก็หลายร้อยเลยนะเพื่อนๆอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับและที่สำคัญตรงนี้ ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับว่าวิธีทำประมาณแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆก็เอาไปทำเอานะครับนี่เลยใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับนี่ลุงตุ้ยการันตีว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับและที่สำคัญเราก็ภาคภูมิใจที่ว่าเราทำใช้เองใช่ไหมครับ ตรงนี้เพื่อนก็ลองไปทำดูนะครับเผื่อ เพื่อน FC คนไหนสนใจก็ลองทำตามนี้ได้เลยนะครับดูขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็จะทำใช้งานได้นะครับนี่เลย มันก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ นี่ ตรงเนี้ยถ้าเราบิดไป ถ้าเราบิดยาวๆสายมันก็จะขดเป็นปมแบบนี้เลยนะครับ ลุงตุ้ยเคยเห็นเขาใช้เป็นแบบสว่าน เป็นสว่านแล้วก็หมุนใช่ไหมครับลุงตุ้ยก็ลองแล้วแต่ว่ามันไม่ถนัดก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ นี่เลย วิธีการมันก็มีหลากหลายนะแล้วแต่เพื่อนๆดีกว่านะครับแต่ถ้ามันยุ่งยากจริงๆเพื่อนก็ซื้อเส้นใหญ่ๆเลยลงทุนเอาหน่อย ก็จะ เรียบร้อยกว่านี้นะครับ โอเค อันนี้เราเน้นการใช้งานนะเพื่อนไม่ได้เน้นสวยงามใช่ไหมครับนี่เลยเราก็ ทำการ บิดไป จนเป็นเกลียวเลยนะครับเอาให้มันเป็น แน่นที่สุดเท่าที่เราทำได้นะเพื่อนๆไม่ได้ตายตัวนะครับเราก็ทำตรงนี้ไป นะครับ นี่เลย โอเคแล้วเราก็จะมีเครื่อง สปอตเวลดิ้งใช้งานนะครับนี่เมื่อเป็นเส้นแบบนี้แล้วนี่ต่อมาเราจะต้องทำให้เขาตรงนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่ท่อหดแล้วจะได้ใส่แบบง่ายๆนะอันนี้เพื่อนๆเราต้องค่อยๆปรับแต่งไปนะครับนี่ตรงนี้ ตรงไหนมันคดเราก็ใช้ ปากกาตัวนี้จับแล้วก็บิดให้ แน่นเลยนะครับ บิดให้เขาแบบ ตรงเลยนะครับนี่มันก็จะออกมานิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆไม่ต้องตรงขนาด เป็นแบบไม้บรรทัดเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับความหมายก็คือไม่ต้องให้เขาคดมาก นะครับ คดนิดหน่อยได้ เอาเป็นว่าให้เราใส่ ท่อหดได้สะดวกก็แล้วกันนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะอันนี้ก็ใกล้เคียง นี่เราก็บิดไป นี้นะครับ โอเคก็จะประมาณอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่เลย ก็เริ่มตรงแล้วใช่ไหมครับนี่ตรงนี้เพื่อนก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้บางทีมันก็คมนะ สายทองแดงเล็กๆอย่างนี้มันก็บาดมือได้นะครับ นี่เลย ตรง ครับประมาณนี้โอเค เราปรับแต่งได้นะเพื่อนๆตรงนี้ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็คือ พยายามทำวิธีไหนก็ได้ให้เขามีความตรงมากที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้และที่สำคัญต้องแน่นด้วยนะครับให้เป็นเกลียวแน่นยิ่งดีนะครับ ยิ่งเป็นเส้นเดียวกันเลยดูเหมือนเป็นเส้นเดียวกันนี่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเวลากระแสไฟมันวิ่งเข้าไปเนี่ย กระแสมันก็จะจ่ายไฟได้ดีนะครับมันก็จะทำให้เราได้กำลังไฟที่ไปขับ ในการ jump spot ได้แบบแรงดีนะครับตรงนี้โอเค ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ลุงตุ้ยก็ทำมาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้ว นี่นะครับนี่ขนาดแค่พันหม้อแปลงอย่างเดียวนะเพื่อนมันยังใช้เวลาตั้งนานเพราะฉะนั้นขั้นตอนการตัดอีกก็น่าจะนานนะอันนี้ลุงตุ้ยก็ทำแค่ส่วนตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนขั้นตอนการตัดเพื่อนๆอาจจะมีวิธีหลากหลายที่ดีกว่าของลุงตุ้ยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ลุงตุ้ยทำ แบบความเข้าใจของลุงตุ้ยนะว่ามันง่ายสำหรับลุงตุ้ย นะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อนก็ลองศึกษาค้นคว้าดูเอาแล้วกันนะครับนี่ ลุงตุ้ยก็ทำได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่จะเสร็จแล้วอันสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยนะอันนี้เราทำเองใช้เองไม่เป็นไรนะครับ นี่เราก็บิดให้เขาตรงนิดนึงแบบนี้เลยใช้กำลังหน่อยนึงนะครับ โอเคก็จะประมาณอย่างนี้เลยนี่ ถ้ามันไม่ตรงก็บิดได้อีกนะครับส่วนตรงปลายตรงนี้เพื่อนเดี๋ยวเราก็ตัดออกได้นะครับ นี่เลยไม่ต้อง กังวลเลยนะครับตรงนี้ ตรงปลายเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เอาตาม ลำตัวของเขาให้ตรงนิดนึงเพื่อที่เราจะใส่ท่อหดได้แบบง่ายๆนะครับ โอเคตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากแบบนี้นะครับเราก็บิด ให้เขาเป็นเกลียวเข้าไปแบบนี้เป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับโอเค นี่เลย ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ นะครับนี่ถือว่า ตรงที่สุดแล้วนะของลุงตุ้ยนะ เพื่อนอาจจะทำได้ตรงกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ต่อมาเราต้องตัดปลายตรงนี้ออกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะใส่ท่อหดเข้าไปนะครับตรงนี้เราต้องทำให้เป็นลื่นๆเข้าไปก่อนนะครับ นี่เราก็บิดเป็นเกลียวให้เป็นเล็กๆเลยนะครับ โอเคต่อมาเราก็จะพัน กระดาษกาวนะครับเพื่อที่ ให้เขาเข้าไปแบบง่ายๆแบบนี้นะนี่พันเดี๋ยวเราค่อยแกะออกนะเพื่อนๆนี่เราก็จะใส่ท่อหดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับพอมันตรงแล้วมันก็จะใส่ง่ายแบบนี้นะแต่ที่เนี่ย ลุงตุ้ยก็มีท่อหด มันเล็กไปนิดนึงจริงๆแล้วเพื่อนใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะอันนี้เป็น2เซนใช่ไหมครับเพื่อนก็ใช้ขนาด3เซนก็ได้อันนี้ลุงตุ้ยมีของเก่าอยู่ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆนี่ก็ใส่เข้าไปง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆนำไปแบบนี้นะ แล้วก็เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็เป่าลมร้อนไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ สังเกตว่าเวลาท่อหดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ไปบาดพวก ขอบพวกตามคดๆงอๆมันก็จะขาดใช่ไหมครับ ตรงนี้เราต้องปิดให้มิดนะเพื่อนๆ ตรงนี้เราต้องหุ้มไปอีกชั้นหนึ่งหรือจะทำ2-3ชั้นก็ได้แล้วแต่นะตรงนี้ เราเป่าให้เขาแน่นก่อนนะครับเพื่อที่เวลาเราใส่ท่อหดครั้งที่2ที่3เนี่ยมันจะใส่ง่ายแล้วนะครับเพราะว่าท่อหดมันก็จะทำให้ เส้นทองแดงเนี่ยรัดกันแน่นขึ้นนะครับตรงนี้นี่เราจะใส่ครั้งที่2เข้าไปเห็นไหมเพื่อนมันจะง่ายแล้ว ตรงนี้เลยเห็นไหมครับโอเคเราก็ใส่เข้าไปเพื่อที่กัน ช่วงที่ ท่อหดมันขาดนะที่เห็นทองแดงเนี่ยเราต้องทำให้รอบคอบนะตรงนี้มันทองแดงมันโผล่ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไปช็อตเอานะครับเพราะว่า ตรงเนี้ย กระแสไฟมันจะวิ่งเข้ามามันเป็นคลื่นนะครับมันไม่ใช่เป็นกระแสไฟแต่มันเป็นคลื่น คลื่นไฟฟ้าแบบนี้นะครับนี่ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็เป่ารอบที่สองนะเพื่อนเราเป่ารอบที่สองเพื่อที่ให้เขาแน่น ถ้าเราดูแล้วว่าสมควรจะพอก็ได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ความ พอใจของเรานะเพื่อนๆจะทำกี่รอบก็ได้แบบนี้นะครับลุงตุ้ยก็ทำประมาณ2รอบแบบนี้นะนี่ ถ้ามั่นใจว่ามันใช้งานได้แล้ว นะครับ เราก็พอเลยนะครับนี่ตรงนี้ ค่อยๆเป่าไปนะครับ อย่างที่ลุงตุ้ยบอกนะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนใช้สายไฟสายทองแดงที่มันเส้นใหญ่ทีเดียวก็จบเลยนะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะทำได้ ได้สวยงามกว่านี้นะอันนี้ลุงตุ้ยใช้ของที่มีอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับไม่ว่ากันนะเพื่อนๆโอเค ก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่เลย ก็จะเป่าไปเรื่อยๆจนมันครบเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนี่ตรงนี้เราก็เก็บอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลา เราพันเข้าไปเนี่ยสายไฟเหล่านี้มันจะอยู่ในหม้อแปลงใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้โชว์อะไรมากมายนะครับตรงนี้ โอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะครับนี่เลยเราก็ทำการพันให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็แกะปลายตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำใหม่ตรงนี้เราจะเอาไปใช้งานใช่ไหมครับนี่เราก็แกะ ตรงที่หุ้มตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่เลย เดี๋ยวเราจะตัดให้เขาตรงแล้วก็พันเข้าไปใหม่นะครับเพื่อที่เราจะเอาไปต่อกับ หางปลาที่อยู่ด้านนอกที่เราจะทำขึ้นมานะครับในที่ตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำให้ตรงทั้งสองข้างเลยนะครับนี่เลย เราก็ทำการ เอากระดาษกาวเก่าออกก่อนนะครับนี่ก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่เพื่อนๆ เมื่อตรงนี้ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็พันให้แน่นทีเดียวเลยนะครับนี่จับพันให้เป็นเกลียวแบบ เส้นเดียวไปเลยแบบนี้นะครับแล้วก็พันด้วย เทปกระดาษแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยตัดทีเดียวมันจะไม่เป็นฝอยนะเพื่อนๆ นี่เราก็พันเอาไว้แบบนี้นะครับ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยนะ นี่ง่ายนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆโอเคก็ตัด ตรงนี้ออกไปเลยนะครับตรงปลายก็จะเป็นแท่ง เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องใช้กรรไกรที่คมๆหน่อยนะครับตรงนี้นี่เห็นไหมเพื่อนมันก็จะเป็นแบนๆแบบนี้เลยนะทั้งสองข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็จะมี สายไฟการพันสายไฟที่ใช้งานได้แบบนี้นะครับ มันไม่สวยก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆนี่เลย เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ตัดออกไปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆเมื่อได้ตรงนี้แล้ว ต่อมา เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับตรงนี้เพื่อนเห็นไหมมันจะมีทางเข้าไป ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปจะเอาข้างไหนก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ เราจะใส่ซ้ายหรือขวาก็ได้ตรงปลายที่เราเอาเข้าไปทีแรกเนี่ยเราต้องกะเอาด้วยนะครับว่าเราจะวางแล้ว ปลายสายไฟจะวิ่งเข้าไปที่ตัวกล่อง จะไปออกเป็นหางปลาที่จะไปใส่ตรง สายจ้ำตรงนั้นน่ะ ข้างหน้าเราเนี่ยประมาณไหนเพราะฉะนั้นเราก็ทำเผื่อยาวไว้นิดนึงก็ได้นะครับจริงๆแล้วตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนทำได้ถึง4รอบเลยมันจะไฟมันก็จะมากขึ้นใช่ไหมครับโวลต์มันก็จะสูงขึ้นตรงนี้นะนี่ แล้วเราก็สอดกลับเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าที่ลุงตุ้ยทำตรงเนี้ย มันได้3รอบก็เพียงพอแล้วนะเพื่อนๆ3รอบก็ใช้งานได้ได้ไฟ แรงอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ไฟกี่โวลต์ นี่ตรงเนี้ยปรากฏว่ามันแตกนะเพื่อน ตรงที่ลุงตุ้ยจับอยู่ตรงเนี้ย มันโค้งมันงอแล้วมันแตกเพราะฉะนั้น เราต้องหาแก้ไขด้วยวิธีเอาผ้าเทปหรือ กระดาษ กาวเทปกระดาษกาวก็ได้นะตรงนี้แต่ว่าลุงตุ้ยใช้เป็นเทปใสก็ได้นะครับตรงนี้ โอเคเพราะว่า สายไฟตรงนี้เขาเคลือบอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอย่าให้เขาเป็น เห็นเป็นเนื้อทองแดงก็พอแล้วนะครับก็ใช้งานได้ตรงนี้ เมื่อเราแก้ไขตรงนี้แล้วเราก็พันเข้าไปนะครับนี่เลย ก็ ดึงให้ตึงเลยนะครับให้แน่นด้วยนะครับแล้วก็โค้งไปตาม ทรงของเขานะครับนี่ตรงนี้ลุงตุ้ยใส่มาได้ รอบที่3แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ รอบที่2ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวก่อนลุงตุ้ยพูดเร็วไปนิดนึงเป็นรอบที่2ก่อนเราก็จัด ทรงด้วยนะครับ นี่ค่อยๆทำเข้าไปแบบนี้นะ เราต้องระวัง อย่าให้เขาขูดแรงนะครับเดี๋ยวมันถลอก เดี๋ยวเนื้อทองแดงมันหลุดเข้าไปแล้วมันจะไปทำให้รั่วได้นะครับ นี่ค่อยๆยัดเข้าไปจัดด้วยนะครับ ได้อีกรอบนึงก็จะเป็น3รอบใช่ไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกนิดนึงว่า ทองแดงที่เราพันเข้าไปเนี่ยรอบนึงมันจะได้ 1.1 โวลต์กว่าๆนะครับถ้าเรา ทำ3รอบก็จะได้3โวลต์กว่าๆนะครับ นี่ ก็จะเป็น3รอบแบบนี้นะถ้าเป็นไปได้4รอบก็จะดีนะครับแต่ว่ามันจะใส่ยากนิดนึงเอา3โวลต์ก็ได้เนี่ยมันจะพอดีเลยนะเพื่อน ถ้า3ถ้า4มันต้องเบียดมากแล้ว สิ่งที่สำคัญคือถ้าใส่ เบียดเข้าไปเดี๋ยวทองแดงมันถลอกแบบนี้นะครับ โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วตรงปลายตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปตัดเอานะครับถ้ามันยาวเราก็ตัดออกนะครับ นี่เราก็จัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ วิธีการก็ ประมาณอย่างนี้นะนี่ จัดให้ดีนะครับ วางให้ตรงแล้วที่สำคัญก็คือขั้วที่อยู่เป็นสายไฟตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยให้ดูตัวอย่างก็ได้นะครับเนี่ยเวลาเราพันแล้วมันก็จะออกมาเป็นขาแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะไปเข้ากับหางปลาที่อยู่ด้านนอกใช่ไหมครับตรงนี้เลยทรงประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือการพันหม้อแปลงใช้งานแบบง่ายๆนะลุงตุ้ยก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้แหละครับ มันใช้งานได้ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็รัดตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับด้วย สายรัด cable tie แบบนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนละกันนะครับแต่ว่าสายตัวนี้มันเป็นพลาสติกมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับไม่เกิดการช็อตอะไรต่ออะไรได้นะครับ นี่เลยเราก็มัดให้แน่นทั้งสองเส้น ใส่สักสองอันก็ได้นะครับมันก็จะทำให้แน่นขึ้น แบบนี้นะนี่เห็นไหมเพื่อนง่ายนิดเดียวเลยนี่จะเสร็จแล้วนะ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆโอเคก็จะประมาณนี้นะแล้วเราก็ตัดปลายตรงนี้ออกนะครับ นี่เลยก็เป็นอันเสร็จเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่เพื่อน เมื่อยกขึ้นมาดูมันก็จะประมาณลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนเห็นไหมครับ โอเค แข็งแรงตรงนี้นะส่วนปลายตรงนี้เดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่ามันจะได้กี่โวลต์ อันนี้ต่อมาลุงตุ้ยก็จะใช้ ปลั๊กไฟตรงนี้ที่ลุงตุ้ยเตรียมมามันก็จะเป็นสายปลั๊กไฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็จะเอามาใช้งานตรงนี้นะ นี่ เราก็ทำการปอก ปลายสายไฟแล้วก็เอาไปบัดกรีที่ขั้วสองอัน ของพัน ไอแผงพันที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับตรงนี้มันจะมีสองหัวใช่ไหมครับก็เป็นสองขั้ว แบบนี้นะเราก็หาวางให้ดีนะครับแล้วเราก็ทำการเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปที่ขั้วตรงนี้นะมันจะมีสองสายใช่ไหมครับ เราก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปเพื่อทำการบัดกรีสายไฟเลยนะครับนี่ตรงนี้ เติมเนื้อตะกั่วเข้าไป อันนี้ต้องแข็งแรงนะตรงนี้เพื่อน โอเคสายไฟหรือไฟกระแสไฟก็จะเข้าไปที่ขั้วนี้นะครับ เข้าไปที่สองขั้วนี้เราก็ทำการใส่สายไฟเข้าไป ขาไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ สายลายกับสายนิวตันใส่เข้าไปเลยนะครับ กลับข้างได้นะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่สองอันแบบนี้เลย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะเมื่อได้ตรงนี้แล้ว ก็เป็นอันเสร็จตรวจเช็คความแข็งแรงนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าบัดกรีแข็งแรงแล้ว โอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะไปเสียบ วัดไฟกันดูนะครับลองเทสดู นี่เลยเราก็เตรียมขั้นตอนตรงนี้เช็คดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ หาตำแหน่งวางที่ปลอดภัยด้วยนะ ตรงนี้นะเพื่อนๆ เราจะเอาไปเสียบไฟใช่ไหมครับไฟ220ก็จะเข้ามาที่ขาที่เรา บัดกรีเมื่อกี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เราต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจหรือว่าไม่เข้าใจระบบไฟก็ ต้องให้คนที่มีความรู้อยู่เช็คตรวจเช็คด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้เลยเราก็จะทำการเสียบ ที่ปลั๊กไฟเลยนะครับนี่วางให้เหมาะให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ นี่เลยลุงตุ้ยก็เตือนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับตรงนี้โอเค เราก็ทำการเสียบเข้าไป แล้วก็ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พัน เปิดสวิตช์ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ ตรงนี้เป็นโวลต์ AC นะเพื่อนๆนี่ได้ 3.26 โวลต์ AC เลยนะครับนี่เอาไปใช้งานได้เพื่อน ถ้าเผื่อได้ไม่ถึง3โวลต์ มันใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเราทำมาแล้วไม่ถึง3โวลต์ AC นี่เอาไปใช้งานไม่ได้มันเชื่อมไม่ติดนะเพื่อนๆถ้า3โวลต์ขึ้นไปนี่ถือว่าโอเคเลย แบบนี้นะครับนี่ 3.26 โวลต์ AC ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีคิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ